วัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมก็รีวิวมาส่งที่กราบพระนะครับ แล้วก็มาส่ง แท่นวาง ดอกไม้ถวายองค์พระนะครับเป็นสักทองแท้เนื้อไม้อายุเป็นร้อยปีบวกบวกไม้สักทอง แก่เกรด AAA งานคุณภาพเกรดพรีเมียมคุณภาพช่างไม้ช่างสีช่างขัดทุกอย่างโลก็ไปหมดไม้นำเข้านะครับเกรด AAA คือไม่มีกระพี้ไม่มีไส้ไม่มีตาไม่มีรูนะครับเป็นสักทองแก่เกรด AAA ไม้นำเข้านะครับ งานจะตอบโจทย์คุณลูกค้าต้องการสเปคพรีเมียมลงทุนครั้งเดียวอยู่ได้ตลอดนะครับเนี่ยครับคุณลูกค้าก็ สั่งแท่นอีกแท่นหนึ่งนะครับ เลยเอามาส่งให้นะครับ สวยนะครับเป็นสักทององค์พระหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะครับ ไม้สักทองแก่เกรด AAA นะคุณภาพเกรดพรีเมียมคุณภาพช่างไม้ช่างสีช่างขัดโลกันไปหมดเลยนะครับ สวยกิบจัด ครับวาง ไม้สักทองแก่ปลวกไม่กินมอดไม่กินสักทองแก่เกรด AAA เนื้อไม้อายุเป็นร้อยปีบวกไม้เกรด AAA งานคุณภาพเกรดพรีเมียมนะครับ เห็นไหมครับ บริเวณเสาก็เป็นไม้สักนะครับล้อม เรามาดูรีวิวให้ดูคร่าวๆนะครับ ไม้สักทองแก่เกรด AA งานคุณภาพเกรดพรีเมียมนะครับเรียบร้อยมากด้านล่างทุกอย่างงานเข้าลิ้นยึดสกรูขัดทำสีเหมือนด้านบนหมดนะครับ รีวิวให้ดูคร่าวๆนะครับ สักทองแก่ปลวกไม่กินมอดไม่กินอยู่ได้ตลอดมีเคมีธรรมชาติที่ มีน้ำยางธรรมชาติที่ปลวกไม่กินอยู่ในตัว เนื้อไม้นะครับปราศจากสารพิษนะครับไม่ต้องลงเคมีกำจัดปลวกนะครับ วันนี้ขออนุญาตจบการรีวิวนะครับให้ดูหลวงพ่อองค์หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะครับ ปิดทอง 99.99 นะครับ ผมขออนุญาตจบการรีวิวนะครับมาดูแท่นวางพระอีกนิดนึง เห็นไหมครับที่วางทองถวายพระเป็นสักทองแก่เกรด AA อยู่ได้ตลอดนะไม้มงคลได้ทุกแบบทุกสไตล์เลยนะครับ ยังไงวันนี้ผมขออนุญาตจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คุณผู้ชมทุกท่าน สวัสดีครับแล้วพบกัน ใน EP ถัดๆไปนะครับขออนุญาตถ่ายให้ดู ภาพโดยรวมนิดนึง โอเคนะครับ สวัสดีครับ